นาทีประทับใจ เกื้อนามแสงหนุ่มฮอตบล็อกเกอร์ชื่อดังเล่านาทีเจอลิซ่าแบล็คพิงค์สาวน้อยคนไทย น่ารักประทับใจมากๆ สวัสดีทุกคนนะคะ หลังจากที่สาวลิซ่าแห่ง Blackpink ค่ะ แทยอง BTS และนักแสดงหนุ่มพักโบกอมนะคะ ที่ไปร่วมออกงานที่ปารีสค่ะ 2023 Menswear Collection โดย Celine นะคะ สาวลิซ่าไปในฐานะ Global Ambassador ดังระดับโลกของแบรนด์หรูค่ะ GBA ของ Celine คิมแทยองและพักโบกอมค่ะ ไปในฐานะแขกรับเชิญ งานจัดขึ้นในวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา แน่นอนว่าวงการเคป๊อปตัวท็อปโคจรมาเจอกันที่ปารีสค่ะ แฟนๆที่ปารีสนะคะ ต่างก็ไปรอเจอศิลปินชื่อดังระดับโลกกันอย่างหนาแน่นค่ะ สาวลิซ่าก็น่ารักนะคะ relax ตลอดเวลา แฟนๆเข้าไปขอถ่ายรูปขอลายเซ็นนะคะ ขอกอดเธอนั้นนะคะก็น่ารักมากๆ แน่นอนว่ากับ 2023 Menswear Collection โดย Celine ค่ะ มีคนดังมากมายนะคะ มาร่วมงานนี้เช่นกัน อีกหนึ่งหนุ่มค่ะ อย่างคุณเกื้อนามแสงนะคะ บล็อกเกอร์ อินฟลูเอนเซอร์และนักธุรกิจชื่อดังในต่างประเทศ ซึ่งพี่เขาก็เป็นคนไทยด้วยค่ะ ได้เล่าถึงโมเมนต์ที่เจอสาวลิซ่านะคะที่อยู่ที่นั่น ซึ่งคุณเกื้อนามแสงนะคะ ก็ได้ไปกับคุณแม่นกน้อยนามแสงค่ะ แล้วก็เป็น ambassador ให้กับแบรนด์ดังมากมาย ก็เลยได้มีโอกาสสวนมาเจอกับน้องลิซ่า ส่วนตัวดีใจมากที่ได้เจอน้องลิซ่า เพราะปลื้มอยู่แล้วชื่นชมน้องได้พูดคุยกัน เป็นคนบ้านเดียวกันด้วย และน้องก็น่ารักสุดๆครับเป็นกันเองมากๆ ไม่ลืมธรรมเนียมไทยเลย เจอกันก็ไหว้เลย ผู้จัดการส่วนตัวก็ปล่อยให้เป็นส่วนตัวจริงๆครับ น่ารักแบบนี้แหละทุกคนต้องรักน้องลิซ่าทั่วโลกหลังจากนั้นแฟนคลับของน้องลิซ่าก็มากดไลค์มาคอมเมนต์มากมายเลยครับ ทำให้ยอดผู้ติดตามของผมจาก 150,000 ตอนนี้ทะลุ 200,000 กันไปแล้ว ยอดวิวเป็นหลักล้านครับ และหวังว่าโอกาสหน้ายังจะได้เจอน้องลิซ่า เพราะผมก็ไปทำงานที่ปารีสบ่อยครับ ในคลิปนะคะเราก็จะได้เห็นว่าแม้ว่าสาวลิซ่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังระดับโลกค่ะ เธอมีกิริยาที่น่ารักนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนสุดๆ ยกมือไหว้สวยๆนะคะ พร้อมกับก้มตัวน่าชื่นชมมากๆค่ะ การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง การเป็นคนที่ถ่อมตนคือหัวใจของความสัมพันธ์ที่ดี อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่นะคะ ให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอ มีอัธยาศัยที่ดีค่ะ น่ารักชื่นชมมากๆ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ